พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวย สวัสดีที่รัก
สวัสดีจ้าที่รักจ๋าต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังนะคะวันนี้เรามาพบกันกับเลขธูปแล้ววันนี้สุดพิเศษค่ะอาจารย์
หืม
เรามาทีเดียวสองแท่งเลยค่ะนะคะอือหือ้
สองแท่งเลยเหรอ โอ
พรุ่งนี้รวยจ้า สวัสดีที่รักใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคุณจะได้ดูตอนที่เราไลฟ์สดเท่านั้นนะคะคลิปวิดีโอวันนี้ขออนุญาตลบทิ้งค่ะพี่จ๋านะคะเพราะว่า เลขธูปเก็บไว้ไม่ได้นะคะเวลาเก็บไว้แล้วเดี๋ยวตอนที่เขามาตรวจระบบ เอ ไอ ตรวจเจอย้อนหลังเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะเพราะช่วงนี้เพจถูกปิดกั้นการมองเห็นอยู่นะคะสวัสดีค่ะที่รักจ๋าเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะนะคะอุ้ยใครนะน่ารักจังเลยเข้ามาแล้วบอกสุดปังเลยทีเดียวนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่รัก
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับนะช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับช่วยกันเป็นสะพานบุญนะครับ
ใช
ให้กั่บ
นะคะ
แฟนเพจท่านอื่นๆด้วยนะ
วันนี้เลขธูปมาทีเดียวสองแท่งเลยนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยนะคะได้ ลุ้นไปพร้อมกันทีเดียวเลยเมื่อวานนี้เราหยุดแต่เราไปทำบุญมานะคะแล้วก็นำบุญมาฝากพี่ๆเพราะว่าอยากจะเสริมบุญบารมีให้แฟนเพจของตัวเองด้วยนะคะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ตัวเองแล้วก็แฟนเพจของตัวเองด้วยนะคะไปทำบุญที่มูลนิธิปอเต็กตึงมานะ สามพัน บาทแล้ววันนี้ค่ะนะคะใครที่อยากจะ บอกว่าอาจารย์หนูอยากจะบูชาเครื่องรางของอาจารย์แล้วตัดเงินทำบุญวันนี้นะคะจะตัดเงินทำบุญรวมกับของมูลนิธิปอเต็กตึงที่ไปทำบุญมานะคะรวมแล้ววันนี้จะทำเงินเอาเอาเงินทำบุญอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
โอ
เดี๋ยววันนี้จะตัดเงินทำบุญเพิ่มนะคะ
้ สาธุด้วยกันเนาะ
จาก อ่าเดี๋ยวสาธุด้วยกันนะแล้วก็เดี๋ยวมีพระอุปคุตรุ่นพิเศษรุ่นใหม่ค่ะนะคะเอาไว้ใส่กระเป๋าสตางค์นะคะเพื่อดึงดูดทรัพย์โดยเฉพาะเลยค่ะอาจารย์รุ่น
อืม ครับ โอ้สาธุครับ
เปิดทรัพย์ค่ะนะคะอ่า ใครอยากได้เดี๋ยวรอสักครู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่ขายค่ะอาจารย์จะปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ตัดเงินทำบุญให้ด้วยหนึ่งร้อยนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วนะครับนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยกันอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะครับนะ
นะ ใช่จ้ะ
แบ่งปันเป็นสะพานบุญวันนี้ขอนะครับเปิดการมองเห็นกับแฟนเพจหน่อยนะครับวันนี้ขอเปิดการมองเห็นหน่อยนะ
นะคะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงค่ะนะคะ พรุ่งนี้รวยจ้าอันนี้เป็นไลฟ์สดของวันที่หนึ่งนะคะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะนะคะซึ่งเป็นวันที่นะคะทุกคนรอคอยความหวังเมื่องวดที่แล้วเลขธูปเข้าแปดห้าห้าแปดนะคะนะแล้วก็ใครที่ ซี เอฟ สินค้าวันนี้ เดี๋ยวเราจุดธูปก่อนแล้วเราจะแถมไปให้ด้วยสวัสดีพี่ปุ้ยจ้าสวัสดีพี่อาทิตย์สวัสดีคุณพี่กุลจ้าสวัสดีคุณสศิธรจ้าพี่จ๋า อ่า
อ่ะมาแล้วครับ
สวัสดีคุณอ่าดีไม่พอค่ะสวัสดีคุณสมพงศ์สวัสดีคุณนงรักสวัสดีคุณสุกัญญาสวัสดีคุณจันยาจ้ะโอ้ยเลขเลขมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยอาจารย์ชาติอาจารย์เคนะครับเปิดการมองเห็นเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวอาจารย์ชาติอาจารย์เคจะได้ให้นะครับยาวๆกันเลย นะครับจะได้ให้ยาวๆกันเลยใครอยากได้แบบยาวๆแบบ
นะ ยิงยาวใช่ไหม
วันนี้เลขทูบสองตัววันนี้เลขทูบทั้งสองแท่งเลยนะอาจารย์
จ้ะ
วันนี้ได้ทั้งสองแท่งเลย
นะทีเดียวสองแท่งเลยพรุ่งนี้รวยเลยเหรอคะอาจารย์
อ่า วันนี้ให้ทีเดียวสองแท่งรวยเลยครับอืม
โอ้ยพรุ่งนี้รวยเลยนะคะ สวัสดีจ้าที่รักค่ะนะคะคิดถึงกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะจ๊ะ นะคะแชร์แล้วค่ะกราบขอบพระคุณมากสาธุใครกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะนะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะหรือว่ามากกว่านั้นก็ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะเมื่องวดที่แล้วเลขธูปเข้าห้าแปดแปดห้าเนาะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
นะ เดี๋ยวดูกันงวดนี้ว่าจะมาสองตัวแตกหรือสามตัวแตกอีกนะคะอ่า
อ่าเรามาดูเดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นอ่ามาลุ้นว่าสองตัวแตกหรือสามตัวแตกนะ
เรารอรุ้นกันนะคะ สวัสดีจ้าพี่จ๋าสวัสดีคุณชำนาญสวัสดีคุณยุพาวดีจ้า
สวัสดีที่รักโอ้โหนี่อาจารย์มาแล้วเลขเลขแรก
จ๋า
หนึ่งสุดปัง
หนึ่งสุดปังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แฟนเพจที่น่ารักครับพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมหนึ่งสุดปังครับหนึ่งสุดปัง หนึ่งสุดปัง หนึ่งสุดปัง
หนึ่งสุดปังนะคะพี่จ๋าพิมพ์ให้หน่อยนะ
อ่ะแฟนเพจครับอาจารย์ชัดขออนุญาตขั้นกลางนิดหนึ่งนะครับนะ ตอนนี้แฟนเพจที่อยู่ในไลฟ์นะอาจารย์ชาติจันเคนะครับเข้ามาแล้ว สองพัน กว่าท่านนะขณะนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เปิดการมองเห็นนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์ชาติจะยิงเลขธูปยาวๆให้เพื่อที่จะให้แฟนเพจนะครับนะได้มีส่วนร่วมในการที่จะชมไปด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวจะได้ตัดเลขสองตัวสามตัวไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าใครอยากได้เลขครบเต็มสูตรไปนะครับเราวันนี้เราจัดให้เลยยาวๆเลยแฟนเพจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หรือถ้าใครมีกลุ่มสามารถแชร์ลงกลุ่มได้ห้ากลุ่มสิบกลุ่มนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะอ่ะไปชมต่อเลย
นี่ อาจารย์ชัดขานี่ไงพี่รามิตายังบอกเลยว่าหาเจอแล้วแสดงว่าเพจถูกปิดกั้นการมองเห็นหนักมาก
ใช่ครับเพจเพจเราโดนปิดกั้นการมองเห็นค่ะอาจารย์
อืม
อ่ะตอนนี้หนึ่งสุดปังมาแล้วเอาแฟนเพจพิมพ์ให้หน่อยหนึ่งสุดปัง หนึ่งสุดปังครับแฟนเพจครับหนึ่งสุดปัง
อาจารย์เคต้องมาให้กำลังใจแฟนเพจกับอาจารย์เคค่ะนะคะโอ้โหใครเนี่ยพี่อิสรี ซี เอฟ แล้วกอไก่ออ่างเลขหนึ่งเท่ากับสามนะคะอ่าของกินก็ ซี เอฟ ได้นะแถมเลขทูบงวดหน้าให้อยู่แล้วนะจ๊ะ ทูบเราจะจุดคืนวันที่สองต่อรอยต่อคืนวันที่สองกับวันที่สามนะคะ นะ แล้วก็จะเริ่มส่งสินค้าวันที่สี่ค่ะที่รักนะคะสะ
โอ้ยวันนี้ข่าวดีกาแฟมานะอาจารย์
ใช่กาแฟมา
วันนี้ข่าวดีกาแฟกับชามา
ขอบคุณพี่เหรียญค่ะยังไม่หายดีเลยค่ะนะคะหน้ายังบวมอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ แต่เขาบอกว่าแต่ว่ามันก็ลดลดเชฟลงแล้วค่ะพี่เหรียญนะคะทำให้เห็นหน้ามากขึ้นแบบแบบตาลืมได้ง่ายขึ้นนะนะคะว้ายใครสิบแชร์แล้วสาธุขอให้ได้ใครหน้าสิบแชร์นะพี่จ๋า
ขอให้ได้สามตัวตรงๆเลยนะอืม
อ่านชื่อไม่ทันภาษาอังกฤษขอให้ได้สองตัวก็แตกสามตัวก็แตกจ้ะพี่จ๋านะคะว้าย
สาธุนะครับอ่ะมาครับ ชัดและหนึ่งหกเจ็ดสุดปังครับ
หนึ่งหกเจ็ดสุดปังเดี๋ยวตัวที่สองเดี๋ยวทูบแท่งที่สองกำลังจะมานะคะวานพี่ๆระหว่างรอทูบแท่งที่สองช่วยกันพิมพ์ให้หน่อยจ้ะว่าหนึ่งหก เจ็ดสุดปัง
แฟนเพจจะว่ามีจริงหรือเปล่านะครับนะอ่ะมีจริงนะ
อ่ามามาโชว์แท่งที่สองกันก่อนเนาะ
ทูบแท่งที่สองนะครับนะอ่ะตอนนี้ก็
มาจ้า นะ พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวย นะพรุ่งนี้รวยแน่ มันต้องสองตัวแตกสามตัวแตกบ้างแหละนะ
หนึ่งหกเจ็ดแล้วแฟนเพจระวังอย่าอย่าลืมเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดนะ
<laughs> น่ะหนึ่ง
เพราะอาจารย์ชัดให้สองเก้าเจ็ดไป
หกมันก็ดบเป็นเก้าได้ได้ค่ะ
อาจารย์ชัดให้สองเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดสองไปจำได้ไหมครับสามตัวแดงอาจารย์ชัด
สามตัวเด่นหนูก็เจ็ดเก้าเจ็ดค่ะอาจารย์เก้าเจ็ด
เหรอ
ใช่
อืม
สามตัวเด่นหนูก็เจ็ดเก้าเจ็ด
โอ้ยเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนะอาจารย์
อือหือ
อย่าลืมนะแฟนเพจนะ
แล้วก็มีเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเหมือนกัน
อ่ะสาธุ
ระวังหกกระดกเป็นเก้าด้วยนะที่รักนะ
ใช่ครับอ่ะ เราก็ต้อง
อืม
เตรียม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 ไว้นะเตรียมไว้แฟนเพจ
ใช่ใช่ใช่ นะทูบของเพจนี้นะจะจุดอยู่ที่สองแท่งค่ะที่รัก
อืม
ทูบจะจุดอยู่ที่สองแท่งนะนี่ไงพี่ๆแวบหายไป ทำธุระแน่เลย พี่ๆบางบางท่านก็คิดว่าหมดแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
นะจากห้าพันกว่าเลย
อ่ะเดี๋ยวเปิดตัวแรกของแท่งที่สองให้แฟนเพจเลย
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เปิดตัวแรกของแท่งที่สองให้แฟนเพจต่อกันไปเลย สำหรับท่านที่ออกไปนี่คือพลาดเลยนะพลาดแท่งที่สองไปเลยนะ
ไม่ไม่บางคนไม่รู้ไงคะบางคนก็เป็นแบบพี่
ไม่รู้ไง พยายามอาจารย์ชัดพยายามบอกไงว่ามีสองแท่งนะไม่อยากให้ออกไปก่อนเพราะว่าใครออกไปก่อนเนี่ยคือจะไม่ได้แท่งที่สองอืม
พี่พี่มาใหม่ นะ บางท่านก็บอกพอเวลาเราโพสต์แล้วบางท่านก็บอกอุ๊ย
ไม่เห็นบอกเลยไม่เห็นมีเลยตอนดูอะไรเงี้ยมันมันทำให้แบบ
ไม่เห็น มา สวัสดีพี่สุดสวัสดิ์ค่ะ
ได้ไม่ครบ นะครับจริงๆอาจารย์ชัดอยากให้ได้ให้ครบกันทุกคนนะครับนะอืม เอาโอ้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 มาแล้ว
โอ้อันนี้ก็ขึ้นบนอันนี้ก็ขึ้นบนทันทีเลยนะคะ
อ่ะ เหมือนหออาจารย์เคจะไปบนใช่ไหมจะขึ้นบนใช่ไหม
ก็ของอาจารย์ชัดเหลื่อมล้ำซะขนาดนั้นดูของหนูสิ
ทำไมของอาจารย์ชัดมันดูเหมือนจะลงล่างของอาจารย์เคมันเหมือนจะขึ้นบนยังไง
มา ลงชั้นล่างยังไงก็ไม่รู้ใช่ใช่ใช่ หนึ่งจะลงชั้นล่างเอานะ
เอาละเอาละเอาละ
นะ เอาแล้วเอาแล้วเลขธูปวันนี้เป็นเลขธูปสดนะคะหมายถึงสดในคือเรายัง เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ยเรายังไม่ไม่ไม่เคยปล่อยหน้าเพจนะถ้าเพจจริงวันนี้จะเป็นการปล่อยวันแรกเลยค่ะที่รักขานะคะนะสิบแชร์แล้วค่ะติดตามอาจารย์มานานกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า นะคะแล้วก็ใครนี่บอกว่าอาจารย์ตรงเลขหกมันแตกนะนะคะอ้าวก็เด่นห้าหกอะที่รัก หกแตกเลยนะ
เออ
ที่รักยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะนะเลขนอนมาเลขที่แทนอนมาคือห้าเจ็ดกับเก้าศูนย์ค่ะห้าเจ็ดเก้าศูนย์
เพจปลอม F เท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับใครอยู่ในเพจปลอม F เท่าไหร่ก็จะไม่ติด
กล้วยอบน้ำผึ้งกอไก่ออ่างเลขหนึ่งค่ะ พี่จันทาจ๋ากอไก่ออ่างเลขหนึ่งจ้ะ
อยากขึ้นอยากขึ้น คิว อาร์ Code ให้แฟนเพจในเพจปลอมจังเลยอ่ะ
นอนแทนอนมางวดนี้ไม่ได้ฝันเลยค่ะที่รักขา นะ แทนอนมาคือห้าเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
แฟนเพจครับอาจารย์ชัดจะขึ้น คิว อาร์ Code ตรงหัวมุมแล้วก็ตรงเป็นเลข I อ่าเลข
ไอ ดี ไลน์
ไอ ดี ไลน์ นะครับแฟนเพจ ที่อยู่ในเพจปลอมนะ แคปไว้นะครับนะเพจจริงอาจารย์ชัดนะครับสแกน คิว อาร์ Code มาหรือว่าแอดไลน์ที่ แอท ซี เค เก้าเจ็ดสอง นะครับนะ แฟนเพจที่อยู่ในเพจปลอมที่หาเพจจริงยังไงก็หาไม่เจอนะครับ F อะไรก็ F ไม่ติดสักทีนึงนะครับแอดไลน์มานะแอดไลน์คือ คิว อาร์ Code ด้านบนหรือ
อ่าแทนอนมานะแทนอนมา
อ่า
ใช่ค่ะสงสารคน F เนี่ยพี่เขาก็บอกอาจารย์แค่เข้าใจนะบางคนเจอหน้าแล้วก็เพจเพจก๊อปเขาก็ให้เบอร์เบอร์โทรอาจารย์เคไปใช่ไหมบางคนโทรมาก็ จัดเต็มที่เลย ก็โกรธเราเนี่ย F ก็ไม่ติด โอนก็ไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็บอกเรากราบขอโทษจริงๆที่หน้าสวยๆไปทำไปทำปัญหาให้พี่เขาน่ะ <laughs> เราจะพูดยังไงได้อะนะฮะ อืม <laughs> คุณคุณ อะไรเอ่ย อะไรอะไรเอ่ยคุณอะไรติมานะเขาบอกว่าขึ้นเลยค่ะนะเพิ่งหลุดจากเพจปลอมมา
<laughs> เพิ่งหลุดจากเพจปลอมมา
พี่จ๋ายินดีนะ
ยินดีต้อนรับจ้า
เอาจนเหนื่อยค่ะโอ้พี่จ๋ายินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะเนี่ยบางครั้งอะเราเราเข้าใจแฟนเพจนะบางคนเนี่ยเขาโทรมาที่ตำหนิเราเราเข้าใจหมดเลยนะบางคนก็บอกเอฟไม่ติดเลยเลือกลูกค้าละสิไม่ได้เลือกที่รักที่รักอยู่ปิดเพจเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะอืมเราก็พยายามมากเลยนะ นะ add ไลน์มาก่อนก็ได้ค่ะ แอท ซี เค เก้าเจ็ดสอง เนาะในนั้นจะมีแบบทุกครั้งเราจะแจ้งเตือนไปให้ เราจะแจ้งเตือนไปให้ค่ะแปดสองสาม
อาจารย์ แปดสองสามเนี่ยมันคือเลขเดิมของแท่ทุกแท่งที่แล้วนะฮะแค่สลับกัน
อ่าไม่รู้ของแบบนี้อะไรมันก็เป็นไปได้
ย้ำว่าแปดสองสามคือเลขรถเบนซ์ยังเป็นเลขรถเบนซ์อยู่นะครับ
นะ อ่าแปดสองสามอ่ามีคนคุณทักกูบอกว่าชอบสองสามสองสาม
แฟนเพจอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวขึ้นเลขเตรียมซีให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มากๆเลย เลขเซียมซีนะคะไปเสี่ยงมา เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะไปฟาดเคราะห์ใหญ่นะคะไปทำหน้ามาฟาดเคราะห์ใหญ่ก็เลยไป เสริมดวงให้ตัวเองให้แฟนเพจมานะแล้วก็ แล้วก็ลองเสี่ยงเซียมซีคนละไม้
อ่ะ แฟนเพจแฟนเพจดู ซี เอ็ม ซี นะหนึ่งแปดเจ็ด ตามด้วยเลขของอาจารย์ชัดคือสอง อาจารย์ชัดได้สองมา อาจารย์ชัดได้เลขเดียวเลยครับเสี่ยง ซี เอ็ม ซี วันนี้เมื่อเมื่อวานนี้ได้เลขเดียวเลยครับสอง ได้เลขเดียวเลยนะสองแต่อาจารย์เคได้เลขหนึ่งแปดเจ็ด ขออาจารย์เคเป็นหนึ่งแปดเจ็ดนะครับแฟนเพจดูดีๆนะอ่าเป็นหนึ่งแปดกับเจ็ด นะครับเป็นหนึ่งแปดกับเจ็ด ซึ่งถ้าจะไปดูในเลขธูปนะครับก็คือคู่แรกคู่แรกก็คือหนึ่งแปด
อือฮึ
คู่แรกคือหนึ่งแปดนะครับนะอ่า แล้วก็มีเจ็ดถูกไหมอาจารย์
จ้ะ
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งสามก็หนึ่งแปดมันตัวเดียวกันไงอาจารย์เลขสามก็เลขแปดอ่ะเราก็ตัดให้แล้วนะอืม
อืม ครับ แฟนเพจดูนะครับอ่าโอเค แล้วก็ส่วนเลขธูปนะครับก็เป็นเลขตามนี้เลยหนึ่งหกเจ็ดแปดสองสามหนึ่งหกเจ็ดแปดสองสาม
พี่เขาชอบเจ็ดสามสองอ่ะอ่า
อ่ะ